สวัสดีค่ะทุกคน paa myra ค่ะ วันนี้เราก็จะไปร้าน Ikea ค่ะ จะไปหาตู้เก็บรองเท้า เมื่อวานเนี่ยไปตั้งสามร้าน แต่ไม่ได้ คือเขามีแต่ว่าไม่เป็นที่ถูกใจ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Ikea กันนะคะ ว่าจะสวยถูกใจไหม ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำเซนต์จอห์นค่ะทุกคน แม่น้ำนี้นะคะ เป็นแม่น้ำที่ที่ยาวอันดับสามของฟลอริดาค่ะ และยังเป็นแม่น้ำที่กว้างและใหญ่ มีความยาวถึง สองร้อย กว่าไมล์ค่ะ ถ้าเทียบกับแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราที่นี่จะใหญ่กว่าค่ะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่แปลกคือไหลจากใต้ไปสู่เหนือ ตามปกติเราจะเห็นแต่ไหลจากเหนือไปสู่ใต้ใช่ไหมคะ
Okay, I hope we have better luck today. Three places yesterday, couldn't find what we were looking for. Uh, not a lot of places carry shoe racks, so we need a big shoe rack. So maybe we'll have better luck today. Let's go see.
โอเค ลุงจอนบอกว่าเมื่อวานนี้ไปตั้งสามที่ ก็ไม่มีที่ถูกใจนะคะ วันนี้หวังว่าคงจะโชคดีนะคะ
Here we are, Ikea.
ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Ikea แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยกันค่ะทุกคน ตอนนี้ paa myra กับลุงจอนก็มาถึงร้าน Ikea แล้วค่ะ นะคะ เราขับรถมาที่นี่ประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เราไปดูกันว่าวันนี้ paa myra จะได้ตู้เก็บรองเท้าไหม ไปดูกันค่ะ ตาม paa myra เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เรามาดูกันว่าห้าง Ikea ที่อเมริกาจะเหมือนห้าง Ikea ที่เมืองไทยไหมนะคะ ที่นี่โชว์รูมแผนกต่างๆ เขาจะจัดเสมือนจริงเลยค่ะทุกคน ถ้าเครื่องนอนก็จัดเป็นห้องนอนค่ะ นี่ก็เป็นตู้เก็บหม้อค่ะ You like it?
Yeah, I like it a lot better than cabinets because it sense.
Me too.
They're easier to find, easier to get at. It's very farmhouse style. I like, I like, I like.
I like it.
ทุกคนมาดูครัวนี้กันค่ะ มันกว้างขวางแล้วก็ใหญ่มาก สุดยอดเลยค่ะ ดูตู้เก็บของในครัวสิคะ ตู้ก็ใหญ่ เก็บของได้เยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ ชุดสำหรับห้องนอนก็สวยงาม คือเขาจะแยกขายเป็นชิ้นๆค่ะทุกคน ดูโคมไฟเขาสิคะ ตอนนี้กำลังฮิตแบบนี้ล่ะค่ะ ใหญ่ๆ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดขายตู้เก็บรองเท้าแล้วนะคะ เขาก็มีหลายแบบ แล้วก็มีหลายสีนะคะ แต่ยังไม่มีสีที่ถูกใจค่ะ คือถ้าซื้อไปเราก็ไปทาสีใหม่ให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ที่บ้าน นี่ก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็ร้านกาแฟของเขาค่ะ แผนกเครื่องครัวนะคะ
For champagne, yes.
อ่าแชมเปญ
Ice bucket for champagne.
ไอซ์บ็อก
Ice bucket. Okay.
อืม
All right.
โอเค we take one โอเค
Okay, take one.
โอเค
Okay, you got it.
ได้อ่าแก้วไวน์หนึ่งกล่องนะคะ เรามาดูพรมสวยๆกันนะคะ นี่ก็จะเป็นพรมจากหนังสัตว์ค่ะ ทีนี้เรามาดูแผนกโคมไฟกันค่ะทุกคน เขาจะฮิตเหมือนข้องใส่ปลาเห็นไหมคะที่ตั้งอยู่ แล้วก็เหมือนสุ่มไก่ค่ะ ใหญ่ๆทำจากไม้ไผ่ค่ะทุกคน ลุงจรก็กำลังมองหาพวกเก้าอี้สนามนะคะสำหรับ patio Comfy
Plus, it takes so much room. You buy this whole set.
แกบอกว่า ถ้าทำ patio เสร็จจะซื้อทั้งเซตเลย <laughs> คือตอนนี้แกมีโครงการจะทำนอกชานหลังบ้านค่ะทุกคน โอเค Enough for today. นะ Enough for today.
All right, what do you have?
I have uh, white glasses.
I thought we were looking for shoe storage.
Yeah, we could not find what we like,
No, that's true.
what our spec.
Yeah, <laughs> right. Okay.
Okay.
All right, let's go home.
Yeah. วันนี้ผิดหวังอีกตามเคยค่ะทุกคน จะมาหาตู้ใส่รองเท้า แต่ก็ได้ แต่ก็ได้แก้วไวน์กลับไปนะคะ ทีนี้สงสัยต้องช็อปออนไลน์หรือว่าดูไปเรื่อยๆค่ะ มันมีนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์ แต่ว่ามันไม่เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านนะคะทุกคนนะคะ เราต้องการแบบแล้วก็ทรงที่match กับเฟอร์นิเจอร์เก่าที่บ้านค่ะ ไม่เป็นไรเราก็หาไปเรื่อยๆค่ะ
Oh my God, the traffic is thick.
ช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะคะ เป็นช่วงเลิกงาน ทุกคนก็กำลังจะกลับบ้าน รถติดมาก สำหรับคลิปนี้ paa myra ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
It's gonna take some time to get there. I don't care, I don't care. I'm in for the fight.